อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ก็คือตอนเลือกรูปคือ
หน้าตาไม่ค่อยดีใจเลยนะคะ
ไม่ไม่ดีใจครับก็คือ
ไม่ค่อยดีใจเลยค่ะแล้วท่านที่สามค่ะคุณยิปปี้พิงค์ค่ะ อ้าวกรี๊ดไปแต่ไม่อ่ะใช่ไหมคะ
อ๋อใช่อ๋อดีใจมากเลย
ขอเชิญคุณยิปปี้พิงค์ด้วย และท่านที่สี่นะคะคุณกระต่ายน้อยศูนย์เจ็ดค่ะ เย้
เย้เย้
ท่านสุดท้ายนะคะที่จะได้ขึ้นมาร่วม meet and greet กับโป๊ปข้างบนนี้คุณ น้ำผึ้งค่ะ เย้เดี๋ยวขอเรียนเชิญมาตรงกลางเวทีเลยเดี๋ยวจะขยับไปอยู่ด้านนี้ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญเลย ขอเชิญนะคะ ให้แต่ละคนแนะนำตัวชื่อจริงๆก่อนดีกว่าไม่เอาชื่อใน Facebook จะได้เรียกถูก
อ่าฮะ
ค่ะเดี๋ยวรอคุณน้ำผึ้งคุณน้ำผึ้งเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ไม่พี่พี่ยืนเฉย
คิด อ่าหนูอยากทำอะไรก็ได้ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ สองสาม ถ่ายได้ไหมคะโอเค ขอเสียงปรบมือให้คุณเกดค่ะ เหมือนแบบนางยังคิดว่านางยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรอ่ะเลยแบบยิงฟันใส่โป๊ปละกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะคุณอ้อ
คนต่อไปครับ
คุณอ้อพร้อมไหมคะ
คิดก่อนแล้ว
คิดให้ดีๆนะคะเพราะว่าท่าของคุณเนี่ยคือการตัดสินที่ยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม ขอบคุณคุณอ้อค่ะ คุณน้ำผึ้ง คุณน้ำผึ้งคิดไม่ออกให้ ให้คุณ ให้คุณต่ายก่อนอ่ะให้คุณต่ายก่อน คุณต่ายพร้อมไหมคะ คิดให้ดีนะ <laughs> นิดนึงช่วยนิดนึงช่วยนิดนึง อ่ะถ้าพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม โอเค
<laughs> ตาย
ตอนนี้เหลือแค่น้ำคุณน้ำผึ้งกับคุณโจนะคะ
ถ้าพี่คนนี้ออกสาวแล้วผมจะลงเวที
โป๊ป
<laughs> เราเล่นเนี่ยพี่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วล่ะจุดเนี้ย
หนวด หนวดเขาเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ดูที่ภายนอกจริง
จริงเหรอ อ๋อเหรอเหรอ
สตันแมนที่กองละครยังเป็นตุ๊ดเลยจริงๆอ่ะคุณ
อ่ะ
น้ำผึ้ง
คุณน้ำผึ้งน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณคุณน้ำผึ้งค่ะสุดท้ายแล้ว
อ่า
ชายหนุ่ คือ
ยัง
ไม่เป็นไรนะ คือไม่ต้องแตะตัวโป๊ปก็ได้เราไม่ต้องลอกเลียนแบบสาวๆ
อืม ใช่
พี่อยากจะทำอะไรอยากจะ
อืมพี่อยากทำอะไรทำเลย
อยากจะจะตกทำท่าตกใจหรือทำท่า
เขาแค่รู้วันนี้ว่าพี่เป็นไม่เป็น
ชูแขนชูขาได้หมดเลย พร้อมไหมคะ ว้า
มีการขอให้โอ่ง
โอ้โห
เด็ดเด็ดสุดเด็ดสุด
คืออีฉันขนลุกมาก โป๊ปจบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะคำถามคือ โป๊ปจบคณะอะไร
ห้ามห้ามบอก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 
และ และ และเอกอะไรด้วย
เออ
เอ อ
ตายตาย
คณะอย่างเดียวอาจจะง่ายนะ
ใช่ อืมทำหน้ามั่นใจกันมากเลย พี่พี่อย่าลอกเขาพี่
พี่โจ พี่โจจริงๆนี่เหมือนจะมาจากคณะเดียวกับโป๊ปเนอะ
น่าจะ
ดูจากท่าทางและการแต่งตัวใช
ลักษณะน่าจะใช่
่ ตอบกันได้ไหมเอ่ยมีการมีการมองหาเพื่อนเพื่อ เธอเธอช่วยรีบ search Google ด่วนเลยนะประวัติโป๊ปเนี่ย หมดเวลาหมดเวลาค่ะ
เอกอะไรเอกเอกด้วยนะเอกด้วยนะ
เอกด้วยนะเอกนะ
ไม่เขียนเอกก็ไม่ได้นะ
เออ เอาล่ะใคร ทุกคน
ห้ามห้าม ห้ามบอก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้เปิด ไว้บอร์ดออกมาพร้อมๆกันเพื่อให้พวกเราทุกคนเป็นสักขีพยานพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามหันมาเลยค่ะ
เอกช่างศิลป์ แม่
เดี๋ยว
จริง
เอกช่างศิลป์ มีมีเอกนี้อยู่ไหมอ่ะ
อ่ามีเอกนี้
ให้ให้ให้กรรมการเดินตรวจเลยค่ะ
อ่า อ้าวนี่ไม่มีเอกนะฮะเนี่ย ไม่มีเอก
อันนี้คณะ
นี่ เอก
สถาปัตย์
สามจุดศูนย์
เอกสามโมงนี่คืออะไรคะช่วยช่วยอธิบาย
เอกสามโมงคืออะไร
มันคืออะไรคะที่เอกเอกตอนสามโมงเนี่ย
มีคน มีคนถูกนะครับมีคนถูก
คิดไม่ออกมีคนถูกไหมคะ
มีมีครับ
คนไหนถูกป๊อปเข้าไปจับเลยอ่ะ
คุณพึ่งครับเอ้
อ่า ขอเสียงปรบมือให้คุณน้ำผึ้งด้วยเป็นคนเดียวที่ตอบถูกนะคะ
ยคนนี้ตัวจริง ใช่ ใช่
ดังนั้นตอนนี้คุณน้ำผึ้งมีหนึ่งคะแนนและทุกคนศูนย์คะแนนค่ะ
อ้าว ด้วย
อย่างเดียวไม่ได้
เขียนคำอ่านด้วยห้ามห้ามลอกห้ามบอก เอาแล้วแฟนคลับสามปี
เออเนี่ยแหละ
เออเอาสิ
รักกันไม่รักกันอยู่ตรงนี้แหละจำนามสกุลไม่ได้เนี่ย
เนี่ยแหละ ไอ้ ไอ้ไอ้อะไรยังไง บางคนนี้เลยไม่ได้ดู
พี่โจโอเคไหมคะพี่โจ
พี่โจ้รู้พี่โจ้
พี่โจโอเคไหม นามสกุลอย่างเดียวนะคะชื่อชื่อไม่เป็นไร อ่าช่วยกันใหญ่ช่วยกันใหญ่ แต่อันนี้มีการมีพรายกระซิบอยู่ข้างล่างเลยนะคะ
นั่นกระซิบนะนั่นกระซิบ
พรายกระซิบ หมดเวลาค่ะ
อ้าว
หมดเวลาแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
ทุกคนวางปากกานะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หันกระดานมาเลยค่ะ
เอาแล้วหงายได้แล้วหมดเวลาแล้ว
ไอ คุณไอคุณไอเสียใจ
<laughs> ทำหน้าอย่างนั้นนะ
อ่ะเดี๋ยวคุณไอค่ะคุณไอ ใจเย็นๆนะคะหันมาได้แล้วค่ะเพื่อความยุติธรรมนะคะ
อ่าหันแล้วหันแล้ว หันแล้ว
อ่ะ ให้ป๊อปเฉลยให้ป๊อปเฉลยว่าป๊อปนามสกุลอะไรคะและสะกดอันไหนสะกดถูก
คนนี้อีกแล้ว
อันนี้ผิดไหมอันนี้ผิดนิดเดียว
ผิดแค่สระอะไม่มี
ผิดแค่สระอะไม่ม
นี่คนนี้ก็เกือบถูก
ี
นี่ก็ผิด
อันนี้ผิดคุณโจ้อ่ะ
นี่ก็ผิด นะ
คุณโจ้ไม่ได้เลยนะคะอ่ะเฉลยก็คือคุณป๊อปนามสกุลอ่านว่า วัด วัฒนาภูติ
ใช่ครับ
ค่ะพี่น้ำพึ่งได้คะแนนไปหนึ่งคะแนนตอนนี้รวมเป็นสองคะแนนแล้ว อันนี้ ชื่อชื่อนางเอกก็ขอเขียนให้ถูก
อ่ะอ่ะ อ่ะอะไรยังไงกัน
อะไรเบอร์เบอร์อะไรเบอร์เดือนเดือนอะอะไรสักอย่างอะ
เดือนอะไรไม่รู้
เออเดือนอะไรเนาะ
แหม เสียงดังเลยนะ
เออภาษาไทยก็ได้ถ้าจำภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาไทยก็ได้
กะว่าเราไม่รู้เนาะ
อะไรอะไรอะไรรอคอยรอคอยเออ
อ้าว
อ่ะ <laughs> นางเอกก็ แถวๆเนี้ยเออใคร
นางเอกก็ใครก็ไม่รู้
เออ อ่ะน่าจะเสร็จกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนวางปากกา แล้ว หันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> มันมีครบและไม่ครบอยู่
เออใช่ใช่ใช่
คนนี้เนี่ยต้องให้คะแนน คนนี้
จริงเหรอ
เธอรู้งาน
ไม่ไม่ลำเอียงนะ โอ้โห
อ่านว่าสวยหรือสวยต้องดู
สวยหรือสวย
เออสวยหรือสวยหรือรวยไม่แน่ใจ เราเฉลยก่อนละกันสำหรับผลงานเรื่องแรกของป๊อปที่ออกสู่สายตา สา ธารณชนนะคะ ได้แก่เรื่อง October Sonata รักนี้ที่รอคอยค่ะนางเอกคือใครคะโป๊ป
โซเวอร์โซนาต้า ครับผม เป็นรัชวินก้อย <laughs> เอาละรัชวิน
เป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับโป๊ปนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องแรกของโป๊ปด้วย
ครับ ใช่
มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย อย่างอย่างนี้ทำไงดีอ่ะ
ถูก ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้อด
ไม่ได้น้องมันไม่ครบอ่ะ
เราเราโหด
อันนี้ อันนี้อ่านไม่ออกข้างบน <laughs> October Sonata
ได้ได้อยู่ภาษาไทยไม่เป็นไร
ได้ อันนี้มาแต่เดือนอย่างเดียว
อ่า
อันนี้มาแต่เดือนอย่างเดียวไม่มีโซนาต้า เฮ้ย พี่ตอบถูกอ่ะ
<laughs> ใช่
เฮ้ย พี่พี่ดูปะคะถามจริง
ดูใช่ไหมครับ
ดูป่ะ ตอนจบ
ที่ตอนหลังนางเอกตายปะ
เออ
ใช่ไหมพี่เนาะเออ
เออ ดูจริงๆ อันนี้ถูกต้องครบกระบวนความนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
พี่อ่ะแหม
ก กติกาคือห้ามโดนตัว
อื
กติกาคือห้ามโดนตัว
ม พี่ยกอย่างนี้เลยอ่ะโอ้
โอเค คุณน้ำผึ้งจะทดสอบไหมคะ ไม่ต้องนี่เขาชำนาญเขาชำนาญในการกะคำนวณรูปร่างผู้ชายเชื่อแล้วสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
ไม่คนนี้ คนนี้เขาโดนตลอดอยู่แล้ว สักหน่อยไหมครับจะให้ผมโอบพี่
เออ คุณแก่จะลองโอบ
อ่ะ
อยากรู้ถามว่าจับแบบนี้แล้วจะรู้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่รู้ ก็ก็ว่ายังไงก็ต้องเดากันอยู่ดีเลยนะคะ เอาเป็นว่า คุณเกดเป็นเท่าไหร่ ขอคิดก่อน
ขอคิดก่อนอันนี้ไม่ต้องเขียนเหรอบอกเลยเหรอ
เออ อันนี้ อันนี้บอกเลยละกัน ไม่ต้องเขียน
คำตอบแรกเลยนะห้ามเปลี่ยน
คำตอบแรกอะไรที่เลขที่มันผุดขึ้นมาในหัว สามสิบสอง สามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบค่ะ สามสิบ
สิบ
สามสี่ สามสิบสี่ สามสิบเอ็ด อันนี้วัดจากตัวเองหรือเปล่าใช่ไหม สามสิบสองค่ะ สามสิบสอง ในที่นี้มีคนตอบถูกอยู่สองคน ขอเสียงปรบมือให้คุณไอซ์และคุณน้ำผึ้งค่ะโป๊ปเฉลยหน่อย
สามสิบสองครับผม
เย
อ่า
้ รู้ได้ยังไงอะไม่ทำไมทำไมถึงรู้ทุกอย่างของโป๊ปหมดเลยอะโป๊ปมามา
เออ เพื่อนบอก
เพื่อนเจอ เพื่อนบอกจริงๆ เพื่อนต้องมีส่วนได้ส่วนเสียในรางวัลด้วยนะคะ คุณไอซ์ก็ตอบถูกไปแต่ว่า
เกตคุณเกตคุณเกต
ชื่อเกดเฮ้ยเอาไอซ์มาจากไหน
คือ ไอ้
นะโอ้สามรอบแล้วด้วย คุณเกดก็ตอบถูกเหมือนกัน แต่ว่า
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ใช่เพราะว่าคุณน้ำผึ้งเนี่ย ตอบถูกทั้งหมด สาม ข้อ ข้อละสองคะแนน
ครับ
รวมเป็น หก คะแนนดังนั้นคุณน้ำผึ้งเป็นผู้ชนะค่ะ กดดันกดดัน
<laughs> คิดไม่ออกอ่ะ
เอาง่ายๆนะแฟนคลับจะได้ตอบได้แต่มันแหมแต่มันมีแค่ครึ่งเดียวไงเราก็ต้อง
อ่า ง่ายๆเหรอ อ่าฮะ
เลือกคนที่แบบ ยกมือนะต้องเร็วด้วยนะคะ
เอาเอาเป็น เอาเอาเป็น ครับถ้าผมพูดจบเมื่อไหร่ก็ยกมือเลยกันนะ
โอเค
อ่า
ตอบได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ยกมือให้ไว้ก่อนนะโอเค
แล้วให้คนนั้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ ตอบผิดก็หมดสิทธิ์เลยนะ
ค่ะ ได้เดี๋ยวก็ช่วยมองค่ะ
นักบอลที่ผมชื่นชอบที่สุดคือใครตอนนี้
พี่คนนั้นคนนั้น อ้าวไอ้โป๊ปเลือกดีกว่าโป๊ปเลือก
ใครนะครับ
เมสซี่ ใช่เมสซี่ป่ะ
เสียดายอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
อ้าวไม่ใช่เมสซี่
ล้อเล่นถูกต้องครับ
ขอเชิญขึ้นมารับรางวัลเลยค่ะ โอ้โห คนนี้นี่มาแบบง่ายๆเลยนะคำถามเดียวได้เลยนะคะ อ่า